<laughs> <laughs> มาจัิเกี่ยวกับมือบ่นะตางน้องแพลนี่เหพ็บนออ้อ,นนาานองเลยโอ้โหมดธรรมดาน้องแพลวีิทันแม่เลยแม่ก็พอยยังไปบุกไกเลยอย่าบอกว่ารีบไปรีไปชุดขนาดนี่แหล็บน้นองเลยิันกระซอยแม่ิันอยู่่พีน้องเลยเนาะ ือว่าเก่งน้องเทานี่สวัสดีแหละสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะมันนี่กับทางเบาลอยแหละก็มีพันเกี่ยวเขาอยู่พี่น้องเนาะมันนี่เขาก็ได้มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิรงนี่แหละพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่ยอยด้วยเพี่น้องจังไดก็ได้เนาะเป็นกำลังใจให้บ่ช่วยในพี่น้องเนาะไปไปเบิง่งไปชมน้ำกันเลยประหยัดเสียเวลาพี่น้องเเยนาะไปมื้อนี้ก็ไปเบิงบ่งนน้ำกันเลยพี่น้องกูทางน้นนองแพเกี่ยวกวักๆวปกจเบิร์น้องแพเกี่ยวไว้แท้น้องแพนี่ย้าเธอเกี่ยวกามือในน้องแพล มาจยันเกี่ยวกับมือบ่ฮะ,ะจางน้องแพลี่เนี่ยพี่น้องเลยโอ้โหนธรรมดาน้องแพลว่สีทันแม่เลยแม่ก็พอยังไปบุกไก่เลยอย่าบอกว่ารีบไปรีบไปชุดนณะมีเหลบน้องเลยพันกระซอยแม่พันอยู่น้องเลยเนาะือว่าเก่งน้องแพลี่ อ mm hmm. ใครแต่มันบ่แดดเนาะถ้ามันแดดเดี๋ยวอายเ mm hmm. ที่ยวขึ้นเที่ยวลงก็ชำกันเด mm hmm. ี๋ยวชำนี่เกี่ยวก็ะถือว่ามวนเติมด้วมันบ่แดดเนาะ mm hmm. ป็นในหนองแพรว có áo có áo nhóm nụ nông theo nụ đậm cà quay do cà quay nông theo đây tôi nhắn cái này nè tôi nhắn cái này ผมได้ของดีเราไปให้แม่เนมือมน้องแพ้กินเป็นปะฟ้าก็น้องแพน้องแพร่กินเป็นแน่แน่เลยจ้ะมีอะไรนา Ni cái kỳ nặng nặng kia chuột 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 cho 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 rồi cho cho kia khâu cho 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 kia khâu gì ฉันไ้แก้วเพื่อนไว้ไมีแต่คนไม่ไว้พี่น้องจะเพราะเพื่อนยังแล่วไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ววาฮอดเมือออาทิตย์เมื่ออาทิตย์นี้เล่วอยู่บนหักด้วอเื่ออนกยอืออันคือพอชั่วโมงปโมงือเลยชองโมงกันี้อือมันแล่ามันเ่ายันวะ เริ่มแต่อาทิตย์นี้ว่าสิแล้วหว่อยเกี่ยวแบบนี้หมดมือนี่บ่หึงดอกนี่แปบเียวกันแล้วแล้วน้องแพวแห้งไว้ครับเั็นบ่มีเวลาคุยนำพี่น้อ,นนองเนาะทำน้องแพวกับเปนเผาเกี่ยวอยากแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเมืองน้องพันเกี่ยว ถือว่าเก่งเนี่พี่น้องเลยถือว่าสุดยอดน้องแพลวฟันนี่โยมันกับมีคำนี้แหละเนาะเกี่ยวตอนแรกกระเท้อนเกี่ยวแล้วก็ได้กระเท้อนเกี่ยวอะไรมันกับชุกมันเองแหละจย่าน้อยก็ได้ เมนอะครับม <T |ar|> ่ <about> ้ <t. <t ้เมนธรรมดาได้ไห mm. ้ปายโมงก็ได้จังเลยดำมาบ่อืมถือว่าได้ครึ่งนึงอะไรด้แต่เป็นหายน้อยกับล้วแล้วหอยนึง màu theo muôn sẽ muôn trái bạn đi ở lớp nào ừ. giọt không theo kênh chẳng lời Kinh đi nào xua สูเวียนสูงานนะดิาทงางทางน้องัพอได้ปนอยู่พอแล้วแรงน้ำอยู่ไรเห็นไห เหน็บนะ,นนะ,นนะเนาะแล้วกเกี่ยวขายว้าวแล้วเกี่ยวใครกาดำเลยเนาะเ <c oughs> กี่ยวมันก็สิใครแม่น้อยนึงนะแม่ในนั้น,นข้าได้กะมันกะบ่าบบัากกันได้ เราดืบเส่ตอนนั้นลวก็ดืบเสต็จนีีก็อันนี้แค่ไหนหนาเดียวแล้วเกี่ยวอย่างเดียวคนกับมือใหม่กับคนได้เนาะแม่พี่น้องกันหคือว่ายอดอีกหนึง่งครอบครัวสร้างสรร thì mà oh. non kêu cả tiếng, non, keelw. non bò lòi, kêu, non kêu, cứ khéo thôi, non kêu, non kêu á, không, năm này được

มันหาคือแมันบ่นะแันนกเาเเกลกงแม่นนะไปนัวันเจ้าโบกียวันนี้ฮะนมัดเพราะว่ามันกรอบเลยเน่ะพี่นอะไรเนาะอืม <UC> ต้องรีบแล้วบ้ดนเม่อนี้แล้วคันใครแต่มันบม่มีลมเนาะถ้ามันมีลมเนาะมันเหี่ยวไปเลยอยันนี้เบิ่งว่าคือว่าบุชุกคือว่ายังเขียวแต่จริงมัน่ได้เขียวแบบนี้แหละในนาน,นี่คืคไอไม จะเป็นมกันนี่สมันเดียวมาแก่แกไว้ยีดียวสดยอดปอไปเลยทั้งครอบครัวสังสัน เขาหมดชุดที่มืดตัวเงีอยูย่บนมันนมันมันใครแต่มันบ่มดมไปซื้อเก็บมาแช่ชแล้วเอา้าถอดหมวกแล้ว mà xa lẽ cứ thư vào vai thế này, thành linh sẽ, ba mươi chuột mươi nào mươi ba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  mươi Thư vào vay ประมาณ3ชั่วโมงนึงนี่ฮอดแล้วสุดซ่มบบ่ฮอดชั่วโมงบ่โอ้อ้โอ้คิดหมดชั่วโมงก่อนหมดอีบ่เอี่ยวเขาว่ายันแล้วด้ยันแล้วอยู่ยังแตเวนอยู่เด้ ขึ้นจากมงใชะขึ้นจากมงแต่ละมัง,อง,องปะตะแรงเลยหมงแ,<ต>แล้วต่นาะนี่ยกินข้าวินหนานกะก็พากันลุยเลยอแล้วแต่เนาะอันนี้อยากกินขา้าวกินน,า,น,นา,กากินอะไรก็พากระจับเหยืลงมาเลยอืมเระลาได้หรือไงเมนะแล้วถ้าบ่เหติตแบบนี้กับพท่นคือว่า ไแม่นี่ยามนี่มันคำไวแต่มันนานแจ้งย้ำด้ามบัดนานค้ำนานค้ำแต่<ว>แจ้งไวม,มันสลับกันดิเขาใช้ถักก่อนกลางคืนมันจะไปซ่อยมันจะไปถ่ายว่า,ยามันยังยังไม่ได้เข่าไปได้ไดขเข่าอยู่แต่โดนโดน้คอยเข่าทีนึงคอยไม่ได้คอยเข่าไปคอยไม่กล้าเข่าไป บริยันบ่ะโมมีโมข่าวไปแล้วก็บเร้อเต่าอ่าวเ่าเนอืมแกข่าวมันกับธรรมดาถิ่แหละอืม แต่ทานั้นก็กำแพงขึ้นเลยก่ะตั้แรแต่ตอนนี้คอยก็ไได้เข้าไปดนเลยไนดะ้บ่แมนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แต่พวกกบดข้าไปช่างเขาเห็นดว้อยู่ถือว่ารวดเร็วนังใจ

อย่างนี้แลนไปแลนมาแถวนี้แหละหมดจากทางนี่แหละพี่น้อยเนาะทางนองแพลคนกันขยันขยเขใสะแม่นี่แหละคนขยันเห็ดเนี่ยอยู่ใช้ก็อยู่ได้พี่น้อยเนาะเห็ดไปเน <No. S 1> าะก็ถือว่าเก่งนองแพลเนี่ยถือว่าเก่งอีกคนหนึ่งพี่น้องต่ว่า มนน่าช่วยเพรสะฉันเองเหตุการณ์ที่อะไรนี่แหละปีนี้ก็ถือว่าปีนี้น้องแพลทำทำงานเก่งกว่าเก่าเลยดิใหญนน่เ่ยที่นาแห้งว้แล้วน้องแพลก็เห็ดกินเป็นอยู่กันจักรเสือองปีสามปีนี่ เออเฮ็ดแต่พี่ตะเกากะบุคอยเต็มที่เหมืนได้แก่เฮ็ดเยอะมันเป็นผู้นิมลงๆอย่างนี้ฮะอืออ๋อผ่อนฟาขึ้นยังได้ขึ้นถือว่าเก่งแล้วถือว่าเก่งเติมหนึ่งพี่น้องนเนาะทางน้องเพิน่น์ลถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์เลยพี่น้องนาะ อโอเคพี่น้องคิดนี้ก็บสิบ่มงยังไงก็จบคลิปไปก่อนพี่น้องถ้าพิจาราดปรแกรใดก็โถอขออภัยนําเลยผมเอกน้องเอกซที่ขันเดียวมา,มาสมเนาะโอเค